ที่กิฟฟารีนครับเรามีผลิตภัณฑ์มากมายถึง สองพัน รายการ ซึ่งจะทำให้ท่านได้เปรียบทางธุรกิจครับ และแน่นอนที่สุดครับ เมื่องานครบรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา เราเพิ่งเปิดตัวสินค้าใหม่ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะมีจุดเด่นอะไรในผลิตภัณฑ์ใหม่ และแน่นอนที่สุดว่าจุดไหนจะเป็นจุดโดนใจที่จะนำเสนอผู้บริโภค ท่านที่จะมาแนะนำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ครับ ท่านแรกท่านประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์และผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมครับ และเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ พร้อมทั้งผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คุณณรงค์ศักดิ์ เพชโรภาส และผู้จัดการภาคตะวันออกครับ จะมาบอกท่านครับว่าจะมีวิธีการอย่างไร และประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างกับคุณประนอมบัวศรีดังนั้นไปติดตามกันครับว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของกิฟฟารีนจะมีจุดไหนที่เป็นจุดเด่น และมีจุดไหนที่จะเป็นจุดโดนใจผู้บริโภค เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องสัมมนาแห่งนี้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับครับสู่การเสวนาพิเศษ ซึ่งถือได้ว่าวันนี้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่นะครับ และท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องสัมมนาแห่งนี้ จะถือว่าได้รับประโยชน์เต็มๆเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะเสวนาแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้ครับ จะเป็นเรื่องการเจาะลึกจุดเด่นผลิตภัณฑ์ใหม่นำเสนออย่างไรให้โดนใจผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าเราเองมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น new product เป็นสินค้าใหม่ที่ออกมาสู่มือผู้บริโภคตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะให้เกียรติร่วมเสวนากับเราในวันนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะครับ แล้วก็ดูแลด้านการฝึกอบรมให้กับนักธุรกิจของกิฟฟารีนด้วย เภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ ครับต้องบอกว่ายินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ ทั้งคุณหมอต้อยนะครับ แล้วก็เรียกว่าอาจารย์เป้นะครับนะครับ
ค่ะได้
หลายๆคนก็เลยได้มีโอกาสรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับทั้งผลิตภัณฑ์ด้วย กับทั้งเรื่องราวที่คุณหมอ แล้วก็อาจารย์เป้ได้ได้พูดคุยกันด้วย แต่วันนี้อยากจะเรียนถามคุณหมอครับ บอกว่าเจาะลึกจุดเด่นผลิตภัณฑ์ใหม่นำเสนออย่างไรให้โดนใจผู้บริโภค คุณหมอเนี่ยเป็นคนที่พยายามอ่านใจผู้บริโภคอยู่ตลอด แล้วก็พยายามเลือกสินค้าที่ออกมาตอบโจทย์ ทั้งเทรนด์ทั้งกระแสนิยม แล้วก็ความต้องการของตลาด โดยเฉพาะผู้บริโภคยุคใหม่ เลยอยากให้คุณหมอได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการเสวนาของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ในฐานะที่ทุกท่านเป็นเจ้าของกิฟฟารีนนะคะ หมอจะบอกว่าการจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่แต่ละตัวเนี่ยจริงๆแล้วจะใช้เวลานานจริงๆนะคะ นับเป็นปีก็ว่าได้ และอย่างที่อาจารย์เอดพูดคือมันคือการอ่านใจจริงๆนะคะ วันนี้เราทุกคนเป็นนักการตลาดเนี่ยเขามีกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เขาฮิตมากในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อ Customer centricity นะคะคือการยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
อืม
นั่นคือการอ่านใจผู้บริโภคค่ะว่าวันนี้ในใจของผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ
เขาชอบสินค้าประเภทไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานการตลาดควบคู่กับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ แต่เราก็ภูมิใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งเปิดตัวในวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคมของเราเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดี วันนี้ค่ะอาจารย์เอกนะคะเราคงไม่พูดมากเรื่องของวิชาการ
ครับ
แต่อยากจะเจาะลึกจริงๆค่ะว่าในแต่ละตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ หมอจะถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังของทุกท่านในการขยายงานนำสิ่งดีๆไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดขายยังไง เราจะมีวิธีนำเสนอยังไงให้ตรงใจผู้มุ่งหวัง ผู้มุ่งหวังก็มีหลายแบบนะคะ
ครับ
บางคนอาจจะต้องการรายละเอียดมากหน่อย บางคนเนี่ยใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ จะคล้ายๆกับที่อาจารย์เอดพูดว่ายุคเนี่ยพอเขาวิเคราะห์กันดีๆแล้วผู้บริโภคจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจในใจเขามากกว่านะคะว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบสนใจหรือไม่สนใจค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
นะคะ วันนี้เราก็พูดกันเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้สินค้าเนี่ยสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมรายการนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยก็คือจริงๆแล้วความน่าสนใจของ New Product ที่เราเพิ่ง launch หรือเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยมีรายการอะไรบ้างครับอาจารย์เป้อยากให้เล่าให้เราฟังนิดนึง และแต่ละรายการอยากให้คุณหมอต้อยช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่าในใจคุณหมอทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์นี้ออกมาแล้วคุณหมอมองว่าน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของคนกลุ่มไหนได้บ้างนะครับ เชิญครับ
ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ก็มีอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะเป้ขอจับกลุ่มให้คร่าวๆนิดนึงจะได้ให้เอ่อเข้าใจได้อย่างถูกต้องนิดนึงนะคะในกลุ่มของสกินแคร์หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวถนอมผิวเนี่ยเราก็ออกมาหลายตัวด้วยกันนะคะเริ่มต้นด้วยที่ตัว เอ่อกันแดดนะคะในชุดของ Edelweiss นะคะนอกจากนี้เรายังมี After Sun ที่มาช่วยดูแลผิวหน้าและผิวตัวที่อยู่ในชุดของ Edelweiss เช่นกันนะคะแล้วในตัวพิเศษที่เรานำมานำเสนอเนี่ยก็คือตัว Mask Sheet
ครับ
นะคะซึ่งมีทั้งในชุดของ Edelweiss แล้วก็ Abalone Collagen ด้วยนะคะ
พูดง่ายๆก็คือสกินแคร์ของ Product ใหม่เนี่ยจะเป็นแบบ Body Lotion ที่มีการป้องกันแสงแดดด้วย
ข้อแรกอะนะคะ
ค่ะ
ขอพูดนิดนึงนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์เป้จะไปเจาะทีละตัวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ Edelweiss ของเราเนี่ยออกมา ไม่ไม่ถึงปีนะคะแต่ก็เป็นที่ตอบรับและที่ชื่นชมมากๆ
ครับ
เอ่อ เรามีจุดขายของ Edelweiss ที่ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยมานั่งคุยกันนะคะ
ค่ะ
ทั้งที่โรงงานและการตลาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต่อยอด Edelweiss นิดหนึ่งไหม และอะไรเป็นสิ่งที่เรายังขาดแล้วเราจะสามารถเติมเต็มได้นะคะ พอคุยไปแล้วเราก็มองไปสองประเด็นค่ะ Edelweiss มีกันแดดสำหรับผิวหน้าละ แต่ยังไม่มีกันแดดสำหรับผิวกาย
ค่ะ
Giffarine เนี่ยมี body lotion เยอะหลายตัว แต่ก็มีเสียงร่ำร้องนะคะว่าในอากาศอย่างเงี้ย ใกล้เดือนเมษา เมษาแบบเนี้ยมันร้อนจัดมาก บางทีไม่ได้อยากจะตากแดด หรือบางคนไม่ได้โดนแดดหรอก แต่วันๆก็ต้องเจอกับมลภาวะต่างๆ เจอรังสีอัลตราไวโอเลตเอ เมื่อไหร่ Giffarine จะมี body lotion ที่มีสารกันแดด และสารที่ทำให้ผิวพรรณขาวกระจ่างใสได้นะคะ นี่ก็เป็นที่มา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวอาจารย์เป้จะเล่าให้ฟังเรื่อง body lotion ที่กันแดดด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่หมออยากจะพูดอีกตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เป้คงเล่าให้ฟังคือคำว่า after sun ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะอาจารย์เป้อยากให้คุยตอนนี้เลยไหมหรือจะลงเจาะทีละตัว
เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงดีกว่าอัน
อ่า
อ่า
นี้ให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนว่า
แค่บอกนิดนึงว่าวันนี้อยากให้ชาวกิฟฟารีนเนี่ยเป็นคนนำร่องนะคะ
ครับ
เอาคำว่า after sun เนี่ยไปให้ประชาชนรู้จักนะคะ หมอจำได้ว่าเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยหมอเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่ชี้ให้คนไทยเห็นว่าถ้าเราจะป้องกันแสงแดดเนี่ยต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดที่กันทั้งรังสี A และรังสี B พูดแบบนี้มา ยี่สิบหก ปีแล้วนะนะคะหลังจากนั้นคนไทยก็ค่อยๆตื่นตัว แต่วันนี้อยากให้คนไทยและพวกเราจะเป็นคนพาไปนะคะ ตื่นตัวเรื่องของ after sun เดี๋ยวเรามาดูกันว่า after sun คืออะไรค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ชุดนี้มีหลายตัวที่น่าสนใจนะคะ เราไปดูทีละตัวค่ะ
ครับอ่า กลุ่มต่อไปล่ะครับ
กลุ่มต่อไปเราต้องเผชิญกับมลภาวะความเครียดต่างๆเราก็เลยอยากจะทำอะไรก็ได้ให้สมาชิกเราอารมณ์ดี
อ๋อนี่จะเจาะไปทีละตัวก่อนค่ะ
นะคะ ค่ะเราก็เลยออกเจลอาบน้ำอารมณ์ดีออกมาสองกลิ่นด้วยกันนะคะแล้วในส่วนของเมคอัพตอนนี้เทรนด์ของตากำลังมาแรงเราก็เจาะจงในเรื่องของตาโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ เขาเน้นตานะปีนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีทั้งอายไลเนอร์มาสคาร่าแล้วก็มาสคาร่าคิ้ว
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวถามว่าทำไมต้องใช้มาสคาร่าคิ้วเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะในส่วนของอาหารเสริมเราก็มีสี่ตัวด้วยกันนะคะในตัวที่เป็น
ใช่ ค่ะ
drink functional drink ที่เป็นใช้ดื่มเราก็จะมี Abalone Flexi ที่ดูแลเรื่องข้อโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ Eatless ที่ดูแลสาวให้หุ่นเป๊ะนะคะทุกคนหนุ่มๆก็ได้ให้หุ่นเป๊ะกันทุกคนเลยนอกจากนี้ก็ยังมีโคลอสตุมเป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมด้วยคุณค่าสารอาหารต่างๆมากมายนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะมีกลูต้าที่ช่วยบูสต์ผิวให้เราขาวกระจ่างใสเพิ่มขึ้นมาได้นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์แบบ
ต้อง
Overview
ต้องบอกว่าถ้าเราทำความเข้าใจเนี่ย โอ้โห ตลาดกว้างขึ้นอีกเยอะเลย ทีเดียวในการที่จะไป
ใช่ จริงๆ ถ้า ทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะนักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยศึกษาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ดีๆ และจุดขายดีๆหมอเชื่อว่าท่านจะขยายงานปีนี้มีความสุขแน่นอนค่ะ
ครับ อ่ะ เรามาดูกลุ่มแรกเลยดีกว่าครับ
ทีละตัวค่ะ
ในกลุ่มแรกนะคะที่คุณหมอบอกว่าอยากตอกย้ำความแรง Edelweiss เหลือเกินนะคะดูแลหน้าไปแล้วเราก็มาดูแลลำตัวของเราบ้างนะคะด้วยตัวแรกเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โลชั่นกันแดดสำหรับผิวกายในชุด Edelweiss
ค่ะ เออถามนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
พวกเราในห้องนี้นะคะ ถามจริงๆนะคะหมอว่ามันเป็นนิสัยของคนส่วนใหญ่นะคะ ใครไม่ทาบอดี้โลชั่น ใครบ้างที่ทาบอดี้โลชั่นเฉพาะหน้าหนาว ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
อือฮึ
จริงเหรอ ที่ไม่ยอมที่ทาหมดเหรอคะนะคะเอออยากจะบอกท่านนิดนึงว่าพวกเราไปดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ผู้มุ่งหวังและคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมักจะดูแต่หน้าเขาขี้เกียจดูตัวจันเป้นะคะแล้วก็จะทาบอดี้โลชั่นเฉพาะหน้าหนาวยกเว้นคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยหมอถือว่าทุกท่านเป็นทูตความงามนะนะคะ ต้องนำพาเรื่องนี้นะคะ อย่าละเลยบอดี้โลชั่น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนของเรามีดีหลายๆตัว แต่ถ้าเผื่อสมมติว่าจะต้องเจอแดดบ้าง หรือมลภาวะมากๆ
ค่ะ
ก็ต้องตัวนี้ค่ะ
ค่ะ บอดี้โลชั่นไม่ได้ธรรมดาอย่างเดียวเราใส่สารกันแดดเข้าไปด้วยนะคะสามารถกันได้ทั้งรังสี
ค่ะ
ยู วี เอ และก็ ยู วี บี ที่สำคัญเลยเราเคลม เอส พี เอฟ ด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เราให้เคลม เอส พี เอฟ ถึง ยี่สิบสอง พี เอ บวกบวกบวกเลยทีเดียว
อืมอันนี้คือทาได้ทุกวัน
นะคะ ทาได้ทุกวัน
ครับ
ทาได้เช้าและเย็นได้ด้วยเลยนะคะด้วยเนื้อของเขาเนี่ยมันสามารถซึมซาบได้อย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
ไม่เหนียวเหนอะหนะ จึงเหมาะกับสภาพอากาศในปัจจุบันเป็นอย่างมาก
อา
แล้วก็สิ่งที่มาทำร้ายเราไม่ใช่แค่ทำให้ผิวเราคล้ำขึ้นอย่างเดียว ยังทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมาด้วย บางคนจะรู้สึกได้เลยว่าใบหน้าของเราเนี่ยกำลังคุกรุ่นอยู่หลังจากโดนแดด
อาจารย์เป้กำลังจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ After Sun ใช่ไหมงั้นหมอขอพูดนิดนึงเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
จะจูงทุกท่านนิดนึงเมื่อกี้ที่พูดเอาไว้เรื่อง After Sun หมอมองว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องมีคนทำการตลาดตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ประชาชนคงทราบ คนไทยอยากชินกับครีมกันแดดใช่ไหมนำเสนอครีมกันแดด แต่คนไทยไม่รู้จัก After Sun นะคะ After เนี่ยแปลว่าตามหลัง และ Sun แปลว่าทุกพระอาทิตย์ แต่จริงๆ After Sun ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้หลังจากโดนแดดนะ After Sun คือทุกคนต้องใช้ตอนเย็นตอนกลับบ้านอาบน้ำแล้วต้องทาค่ะ เอาเรามาดูกันนะคะว่า After Sun ของเรามีทั้งหน้าและทั้งตัวค่ะ
วันนี้ต้องรู้จักคำว่า After Sun กันแล้วนะคะ ทีนี้ After Sun มีทั้งหน้าและตัว ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเนื้อครีม เนื้อเจลของเนื้อเนื้อของเขาเนี่ยเป็นแบบเจล พอทาไปโดนผิวแล้วจะรู้สึกเย็น เอาเอาง่ายๆว่าถ้าเดินออกไปทานข้าวตอนกลางวันกลับมาปุ๊บโบ After Sun ได้ทันทีเลย
ไม่ต้องรอกลับบ้านก็ได้นะถ้ารู้ว่าโดนซะเยอะแล้วนะคะ
ไม่ต้องรอกลับบ้านก็ได้ ค่ะ
ทาเลย
ทาได้ทันทีกลับบ้านไปอาบน้ำทาได้อีก
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เขาจะมีกระบวนการในในการช่วยฟื้นฟูผิวที่มีการอักเสบเป้อย่างที่เป้บอกคุกรุ่นอยู่ภายในผิวเนี่ยเขาจะตรงเข้าไปจัดการเลย ด้วยสารสกัดสารสำคัญของเขาก็คือสารสกัดจากยีสต์หรือเบต้ากลูแคนที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้แล้วจุดพิเศษของอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเขาใส่สารสำคัญจาก Edelweiss Series เข้าไปด้วยนะคะ ก็คือนอกจากลดการอักเสบแล้วยังช่วยให้ผิวขาวขึ้นได้ด้วยนั่นเอง วันนี้ที่จะมาแนะนำเพิ่มเป็นการดูแลแบบพิเศษเข้มขึ้นเอ่อพิเศษมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้น ล้ำลึกมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้น ด้วยการมาสก์หน้านี่เองนะคะ
อาจารย์เอกเขาเป็นคนอยากมีมาสค่ะ เขาก็บอกว่าคุณหมอเราอยากมีมาสนะคะ
ครับ
ขอพูดเรื่องมาสก่อนนะ
ได้เลย
ครับ
นะคะเราพยายามที่จะสรรหานะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าวัตถุดิบที่เป็นแผ่นมาสเนี่ย ต้องเรียกว่าหลายปีอยู่พอสมควรนะคะ
ครับ
และท้ายที่สุดทางโรงงานของเราเนี่ยก็นำเสนอมา ต้องพูดว่านำเสนอนะคะ จากโรงงานมาสี่แบบนะคะ หมอเนี่ยทายที่หมอดูอะไรก่อน หมอดูราคาก่อนค่ะ
อืม
นะคะ เพราะหมอมีความรู้สึกว่าถ้ามันแพงเกินไปมันจะขายยาก นี่คืออะไรที่มันฝังใจหมอมากเลยนะคะ หมอก็อาจจะเป็นเพราะหมอพูดทุกวันอังคารก็ได้ว่าเราอยากจะมีผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีและราคาไม่สูง หมอดูราคาปลาดหนึ่งนะคะ ไอ้ตัวที่หมอเลือกเราเลือกมาวันนี้หมอไม่เอาเลยนะ หมอบอกว่าไม่เอาอ่ะ แพง แล้วดูซิจะไปขายได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ทางโรงงานขยันขยอ หมอ หมอลองหน่อยได้ไหมทั้งสี่อันนะคะ
เขาลองให้ใช้โดยที่ไม่บอกว่าเป็นตัวไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลองมาเดี๋ยวหมอกระซิบกับว่าหมอให้เราอยากมีสารสำคัญที่เราต้องเรียกว่าเป็นตัวเด่นคือ abalone คอลลาเจนกับเอล
ครับ
ค่ะ
เดอร์ไวส์นะคะ แล้วหมอก็คิดว่าคนที่ใช้มาสเนี่ยเขาต้องการอยู่สองอย่างคือความขาวกระจ่างใส
ค่ะ
และต้องการต้องเรียกว่าความเต่งตึงสดชื่นทันทีที่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็บอกเขาว่าลองก่อนละกันขอลองกับ
ค่ะ
abalone คอลลาเจนเพราะว่าหมอเนี่ยเป็นคนที่ทั้งรับประทานแล้วก็ทั้งใช้อยู่นะคะเขาก็เอาแมสสี่อันมาอีแมสแพงแสนแพงนี่หมอก็ลองนะคะ ส่วนอีกสามอันหมอก็ลองด้วย อีกสามอันก็ไม่ต่างกับที่คุ้นๆเท่าไหร่ แต่พอหมอลองตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ เอ้ยพอทาเข้าไปพอเอาวางเอาวางมาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันดูดหน้าค่ะ ดูดหน้าปึ๊กเลยนะคะหมอก็เอ้ยอย่างอย่างที่หมอบอกทุกท่านว่าเวลามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอ หมอต้อยต้องลองก่อนนะคะ ใครๆมาเสร็จมันดูดหน้าปุ๊บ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 มันดูดเสร็จแล้วมันกระชับหน้าแนบหน้าเลยนะคะเฮ้ยมาสนี่แปลกนะคะ แล้วก็ สิ่งที่รู้สึกตามมาสักพักคือมันเย็นค่ะ มันเย็นใครใช้แล้วบ้าง
โอ้เยอะ
เย็นไหม
นี่
เลย
ค่ะ
ฮะเย็นไหม มันเย็น แต่พอมันเย็นถ้ารู้ไหมว่าหมอกลัวค่ะ เพราะหมอลองเป็นคนแรกใช่ไหมหมอโทรไปหาโรงงานนั้นนี่ปะมาสก์อยู่เลยนะทำไมมันเย็นใส่เมนทอลหรือเปล่าเมนทอลมันแพ้ง่ายนะ
อืม
บอกไม่ได้ใส่ค่ะคุณหมอมาสก์ตัวนี้เป็น nano front นะคะ ต้องเรียกว่าตัวเนื้อใยของเขาเดี๋ยวอาจารย์เป้จะเล่าให้ฟัง มีองค์ประกอบของ
ค่ะ
nano front จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ท่านเชื่อไหมคะว่าลองใช้อยู่ สามสิบ นาที พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ หมอบอกเขาเลยว่าไม่เอาสามตัวนั้น เอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวหมออธิบายให้นักธุรกิจฟัง แล้วนักธุรกิจเขาลองใช้ เขาจะรู้เองว่ามันดียังไงนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ท้าพิสูจน์นะคะ ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะนะคะ
ค่ะ ในชุดของ Edelweiss นะคะก็คือเราจะใส่สารที่ทำให้ผิวขาวเข้าไปสารสำคัญเนี่ยเหมือนในซีรั่มนะคะแต่ว่าปกติเราใช้ซีรั่มเราปั๊มมาสองปั๊มเราทาทั่วหน้าแล้วใช่ไหมคะแต่อันนี้เหมือนกับปั๊มซีรั่มไปยี่สิบปั๊มใส่ลงไปในแผ่นมาสก์พอทาปุ๊บมันก็ต้องให้สารสำคัญเข้าสู่ผิวได้ล้ำลึกมากกว่ารวดเร็วมากกว่าแล้วก็เข้มข้นมากกว่านั่นเองค่ะ
นะคะเรามาลองกันไหมคะนะคะ
ครับ อา
นะคะเราได้รับเกียรติจากน้อง
ได้เลยค่ะ
น้องปุยฝ้าย
สตาฟคนสวยของเรานะคะน้องปุยฝ้ายค่ะ
น้องปุยฝ้ายนี่เอง ขอบอกจุดเด่นของมาสก์ที่น้องถืออยู่นิดนึงนะคะ
อานั่งเลยลูก
อันนี้เป็นจุดเด่น เอ่อ เป็นมาสก์ตัว Edelweiss เพราะฉะนั้นใครอยากขาวใช้ Edelweiss ใครอยากหน้าเต่งตึงใช้ Abalone คอลลาเจน ใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาหน้าไหนเข้าด้านไหนเข้าเข้าสู่หน้าเรา
เพราะมันซึมเข้าไปแล้ว
อา ก็คือแกะออกมาด้านไหนก็สามารถมาสก์ได้นะครับ
นะคะ ได้เลย ค่ะแปะปุ๊บแนบปั๊บเลยเห็นไหมคะ
สดชื่น
มันเหมือนกับให้รางวัลกับผิวหน้าของตัวเองอะครับ นะแทนที่เราไปให้รางวัลกับอาหาร
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนเป็นหน้าแทนนะครับ
ค่ะ
นะ ฉลองด้วยมาสก์ อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ
<laughs>
อืม
เหมือนให้สารอาหารเข้าไปสู่ผิวหน้าได้มากขึ้น
นะคะ
ครับ
นี่เอง
โอเคค่ะ ปรบมือให้น้องปุยฝ้ายด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ขอบคุณมากค่ะ
กิฟฟารีนครับเราพยายามทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นอยู่ในกระแสของตลาด และเป็นผู้นำของตลาดครับ ดังนั้นเรื่องราวของผลิตภัณฑ์นั้นถ้าศึกษาให้ลึกซึ้งนะครับจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ ดังนั้นเรามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ